ลูกเสือนั่งลงกองเกียรตินั่งลงครับ ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อภิลักขิตสมัย วันคล้ายวันสวรรคต ครบ ศตวรรษ หนึ่งร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ แก่ประสบนิกรโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี และกิจการลูกเสือของสยามประเทศ ในวันนี้คณะผู้บริหาร คณะครู เจ้าหน้าที่ และนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี ผู้เจริญเติบโตใต้เบื้องพระบารมี แห่งล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นมหาธีรราชเจ้า คือผู้เป็นปราชญ์ของแผ่นดินไทย ในวันนี้เราจะได้ร่วมกันแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ อันเป็น ทั้งหมด
บทเฉลิมพระเกียรติสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ หนึ่งร้อย ปี
ศตวรรษบรรจบการสวรรคต พระทรงยศธีรราชปราชญ์สยาม เบญจมราชูทิศวิจิตรงาม มงคลนามองค์พระพระราชทาน
ทรงสร้างสรรค์งานประพันธ์อนันทา พระปรีชาเลิศล้ำคำกล่าวขาน เมืองดุสิตธานีที่ทำการ ทดลองงานจำลองปกครองไทย
ทรงก่อตั้งลูกเสือกองเสือป่า ทรงพัฒนาให้สยามทันสมัย
พระมหากรุณาจารึกไว้ เทิดทูนไทยทรงพระคุณพระบุญญา
ร่มแก้วใต้ร่มฟ้าพระบารมี ร่มความดีแผ่ปกพระศกรา ร่มมงกุฎเพชรแก้ววะแววตา ร่มราชาร่มเย็นเป็นสุขใจ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณะครู เจ้าหน้าที่ และนักเรียน โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี
การตานัง รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี วางพวงมาลาในนามคณะลูกเสือ โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีประธานในพิธีเป็นตัวแทนประสบนิกรทุกหมู่เหล่า หัว ตรง ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระ รามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวกรกนกกาสี ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู เจ้าหน้าที่ และนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี ขอถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ แด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อกิจการลูกเสือไทย ต่อโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี และประเทศไทย อย่างเป็นอเนกประการ ทรงได้รับการยกย่องพระเกียรติคุณ ถวายพระราชมัญญานาม สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า อันหมายถึง พระราชาผู้ทรงเป็นจอมปราชญ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระอัจฉริยภาพ และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ อันเป็นคุณประโยชน์ยิ่งต่อประเทศชาตินานับประการ ทั้งทางด้านการศึกษา การเมือง การปกครอง การเศรษฐกิจ การทหาร การคมนาคม การแพทย์ การสาธารณสุข การต่างประเทศ และศิลปวัฒนธรรม อาทิทางด้านการศึกษา กล่าวเฉพาะในเรื่องของการจัดสร้างโรงเรียน เพื่อเป็นสถานศึกษาของกุลบุตรกุลธิดา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระทรวงธรรมการเรี่ยรายเงิน จัดสร้างโรงเรียนตัวอย่างประจำมณฑลจันทบุรีขึ้น เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ อุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระบรมชนกนาถ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามโรงเรียนประจำมณฑลจันทบุรีแห่งนั้นว่า เบญจมราชูทิศ นอกจากมีพระราชนิยมในการสร้างโรงเรียนแล้ว ยังทรงจัดตั้งกองเสือป่าและกองลูกเสือ เพื่อพัฒนาเยาวชนของประเทศชาติ ให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีความสมัครสมานสามัคคี เปี่ยมด้วยระเบียบวินัย อันเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ในโอกาสที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหลายได้ร่วมกันตั้งจิตด้วยความกตัญญูกตเวที น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ์ธุลีพระบาท พร้อมกันณการนี้
ทั้งหมดตรง ให้ยืนนิ่งด้วยความสงบและสำรวม
เตรียมตัวถวายราชสดุดี ลูกเสือ เชื่อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทพระวงศ์พระทรงศรีพระบาทมงกุฎเกล้าจอมเมาลี ทรงปรา ทรงสั่งสอนสัมภกิจวิทยา เป็นอาภาผ่องพุทธวุฒิไกร ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบศพสมัย พระคุณนี้จะสถิตราชไม่คลาดเอ่ย ลูกเสือ
ถวายบังคม ถวายบังคม พระมหาธีรราชเจ้า ทั้งหมด ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ บัดนี้พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ